สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ผมพามาดูนี่เลย สะดุดตากับรถคันนี้ แทรกเตอร์ KUBOTA ครับ รุ่น MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวนี้ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สี่สูบนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ พร้อมเทอร์โบ นี่ครับ สังเกตกันใหม่ๆ เบาะครับ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย ออกมาดันดินโดยเฉพาะครับตัวนี้ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เกียร์แปดเกียร์ครับเดินหน้าแปดถอยหลังแปดครับ จะให้ดูใกล้ๆ นี่คือ เกียร์ครับ เกียร์ low กับเกียร์ high ตัวนี้ก็เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ นี่คือด้านบนนะครับ นะนี่ นี่เป็นเกียร์หลัก สวยครับ ของทีมงานเนี่ยรถดั้ม พอดีเขาดันดินเมื่อกี้ เจอดินเหนียวครับ ดินเหนียว MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับห้าสิบเจ็ดแรงม้าครับตัวใหญ่เลยครับ นี่คือทีมงาน เมื่อกี้ กับรถดั้มครับ หกล้อดั้มอัดพูนๆแบบนี้แล้วก็กองดินแบบนี้ครับ โอ้ยดูดินครับ เหมือนดินดานนะครับดินออกสีเขียวๆเนี่ยมันเป็นดินแบบแข็งๆแบบนี้ครับเดี๋ยวผมอยากให้ดู โอ้ นี่ครับดิน นี่ครับดินแบบก้อนเริ่มเลยเป็นดินดานครับ แข็งนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบดินเหนียวผสมครับติดกับรถพอดีเลย ดูใบมีดครับดันดิน จัดมาโดยเฉพาะแล้ว นี่คือด้านหน้าครับใบมีดใบมีดดันดิน มีตัว เหล็กนะครับตัวเวทครับถ่วงน้ำหนักด้านหน้าครับ แล้วก็ไฟครับ เนี่ยไฟมีอยู่ สองโป่งครับด้านหน้าครับ นี่คือรุ่นนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวนี้ก็เป็น โลโก้ของ KUBOTA ครับ ตัวนี้เป็น แบบนูนแล้วนะครับ สวยครับ อันนี้ก็เป็นตัว ยกใบมีดนะครับ ขึ้นลงนะคันโยก น่าจะทำมาใหม่ครับนี่สวยครับ นี่ก็จะเป็นตัวปรับหางไถนะเบาะครับเมื่อกี้ผมนั่งนะ ยุบยุบ นุ่มนุ่ม มาดูด้านหลัง นะรีวิวแบบง่ายๆครับคร่าวๆครับพอดีรถจอดนะ รถจอด อันนี้ก็จะเป็นตัว เพลาครับที่เป็น ปั่นครับ เพลา พี ที โอ มี สองระดับนะครับความเร็วนะครับนะน่าจะเป็นเกียร์ของ เพลา พี ที โอ ครับตัวนี้เอาไว้ปั่นครับ ด้านหลัง ฐานเจ็ดครับ ตัวนี้เป็น ฐานไถด้านหลังครับ แจมแจม ทีมงานแถวแถวโซนสุรินทร์ครับจัดมาเฉพาะเลย งานดันดินครับ จริงๆคันนี้ใช้ อเนกประสงค์ครับรถนะ ตัวใหญ่ครับ ผมนึกว่าตัวเล็กมาใกล้ๆนี้ใหญ่เริ่มเลย ให้ดูครับ ระหว่างที่รอรถนะมาแล้วรถ ตอนนี้เขาจะมีตัวใหม่มานะครับเป็นตัว เอ็ม ยู หกสองสี่ศูนย์ นะครับนะเป็นตัวใหม่ เดี๋ยววันหลังผมจะรีวิวมาให้สมาชิกได้ชมเนาะนะตอนนี้ เรามาดูรถดั้มสวยๆดีกว่า รถดั้ม นี่ครับ แต่งสวยเลยครับคันนี้ อัดแบบพูนๆโอ้ มีเสียง อ้าว อืม เรียบ ร้อยครับ โอ้
นี้ยังไม่ลง